สมเด็จพระยอดฟ้าทรงครองราชย์ในพ.ศ. สองพันแปดสิบเก้า ถึง สองพันเก้าสิบเอ็ด ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงเป็นพระโอรสของสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระองค์มีอีกพระนามว่าพระยอดฟ้า นางจิตราวดีพระชนนีสิ้นพระชนแต่ยังเล็ก จึงอยู่ในความดูแลเลี้ยงดูของท้าวศรีสุดาจันทร์ พระสนมเอก เมื่อมีพระชนมายุได้หนึ่งพรรษา ได้ขึ้นครองราชย์เป็นยุวกษัตริย์ สมเด็จพระแก้วฟ้าหรือพระยอดฟ้ากษัตริย์ผู้เยาว์นั้นเนื่องจากยังออกว่าราชการไม่ได้ แม้ว่าเหล่าเสนาอำมาตย์มนตรีได้แต่งตั้งให้ พระเทียนราชาพระอนุชาต่างพระมารดาของสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระเจ้าเหนือหัวองค์กร และเป็นพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแล้วก็ตามแต่ด้วยเหตุที่สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงมอบให้ เจ้าแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์ พระสนมเอกของพระองค์เป็นผู้คอยอภิบาลกษัตริย์ พระองค์น้อยอยู่ก่อนแล้ว จึงทำให้ท้าวศรีสุดาจันทร์ไม่พอใจที่พระราชอำนาจนั้นจะต้องถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายราชการแผ่นดินและฝ่ายในราชสำนัก พระเทียนราชานั้นแม้จะมีฐานะเป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของสมเด็จพระชัยราชาธิราชและเป็นพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ ที่ใกล้ชิดก็จริง อันสมควรได้ครองราชย์สืบแผ่นดินตามกฎมนเทียนบานเช่นเดียวกัน แต่เมื่อมีการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเช่นนี้ พระเทียนราชาก็รู้ในกุศโลบายที่ท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นไม่ต้องการให้เกิดความแตกแยกในราชอาณาจักรและหาโอกาสใช้อำนาจในราชสำนักเข้าครองอำนาจทั้งหมด โดยป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นซึ่งขณะนั้น พระเทียนราชาพระอนุชาของพระชัยราชาธิราชเห็นภัยที่จะเกิดขึ้น จึงไปอุปสมบทณวัดราชประดิษฐาน ต่อมาสมเด็จพระแก้วฟ้า ทรงครองราชย์อยู่ได้หนึ่งปีสองเดือนก็ถูกขุนวรวงศาธิราช กระทำการปลงพระชนณวัดโคกพญาแล้วสถาปนาตนเองขึ้นครองราชย์ได้ห้าเดือน ก็ถูกขุนพิเรนทรเทพจับฆ่า และเอาศพเสียบประจานไว้ณวัดแร้งแล้วอัญเชิญพระเทียนราชาขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระยอดฟ้าทรงโปรดทรงม้าไปตามป่าตามทุ่งและไร่นา ชนช้างทรงพระแสง ฝึกหัดขัตติยวิชาและในรัชกาลของพระองค์ บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ทุกแห่งหน มิได้อดอยากแห้งแล้ง ขณะที่พงศาวดารหลายฉบับของไทยบันทึกเกี่ยวกับนิมิตร้ายหลายประการ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่สมเด็จพระยอดฟ้า เสด็จสู่ราชสมบัติได้ไม่นาน เช่น คราวที่เสด็จออกสนามชนช้าง งาช้างที่ชื่อพญาไฟก็หักออกเป็นสามท่อน พอเวลาค่ำช้างต้นชื่อพระฉัตรทันร้องเหมือนเสียงคนร้องไห้ ทั้งได้ยินเสียงร้องออกมาจากประตูไพชยนต์ วัดแก้วฟ้าน่าจะเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนต้น คือ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเสด็จสวรรคตโดยกระทันหัน โบราณสถานภายในวัดล้วนเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายที่มีความสำคัญไล่เรียงกันตั้งแต่อุโบสถหลังเก่าเป็นแบบทรงโรง มุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วยดินเผา ไม่เคลือบสีตรงกลาง มีเทพพนม ชายคามีเทพพนมอุดปลายอาคาร เครื่องก่อฝาผนังหุ้มกลอง ก่ออิฐดอกไก่ ด้านในประดิษฐานพระประธาน หลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อใหญ่ ด้านหน้าอุโบสถมีสองประตูด้านหลังปิดทึบ ด้านข้างมีหน้าต่างด้านละสี่ช่อง พร้อมซุ้มหน้าต่างลวดลายปูนปั้น ฐานอุโบสถแอ่นโค้งแบบเรือสำเภา กำแพงแก้วเป็นกำแพงบัว หลังเจียดเสาประตูเป็นเสาหัวเม็ดทรงมัน อยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้ด้านละหนึ่งช่อง ใบเสมาทำจากศิลาทราย สีแดงมีลวดลายจำหลักอยู่ซุ้มทรงกูบช้าง ล้อมรอบอุโบสถทั้งหมดแปดซุ้ม มุมกำแพงแก้วด้านนอกทั้งสี่ มุมมีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง และมีเจดีย์ย่อมุมไม้ยี่สิบองค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์ ตั้งอยู่หลังอุโบสถนอกกำแพงแก้ว หลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ทำด้วยศิลาทรายสีแดง ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย เดิมถอดเป็นชิ้นๆได้ ต่อมาได้ลงรักปิดทองทั้งองค์ ดังที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งหลวงพ่อใหญ่นั้นเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ วัดได้บูรณะอุโบสถหลังนี้ให้ดีขึ้น ตกแต่งข้างในสวยงาม และมีโคมไฟระย้าสวยงามประดับบนฝ้าเพดานบริเวณองค์พระ ทำให้มีแสงสว่างรอบๆองค์พระพุทธรูป ต่อมาวัดแก้วฟ้าก็ได้รับการสร้างขึ้นในสมัยนั้น โดยข้าราชบริพารที่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแก้วฟ้า ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการรำลึกถึง พระเจ้าแก้วฟ้าสืบมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ขุนวรวงศาธิราชมีน้องชายคือนายจันทร์บ้านมหาโลก ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านเขมร ดังนั้นตระกูลของเขาอาจมีความสัมพันธ์กับเขมรด้วย ซึ่งเอกสารโปรตุเกสได้กล่าวถึงนายจันทร์ว่าเป็นช่างเหล็ก ซึ่งเทคโนโลยีผลิตเครื่องมือเหล็กในสมัยนั้น ไม่ใช่ของที่ใครก็ทำได้ง่ายๆ ซึ่งต้องอาศัยผู้ชำนาญสะสมมาเป็นเวลานาน ซึ่งยืนยันได้ว่าตระกูลของนายจันทร์ไม่ใช่ตระกูลชั้นต่ำแต่อย่างใด ด้วยเหตุที่พระนางมีพระราชโอรสคือพระยอดฟ้า ท้าวศรีสุดาจันทร์จึงมีฐานะที่สูงกว่าพระชายาอื่นอีกสามพระองค์ ต่อมาสมเด็จพระชัยราชาธิราชพระสวามี ได้เสด็จกลับจากราชการสงคราม ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต จึงได้มีการยกพระยอดฟ้า พระราชโอรสครองราชย์ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันแปดสิบเก้า โดยมีนางพญาแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในปีพ.ศ. สองพันเก้าสิบเอ็ด นางพญาแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์ทรงอ้างว่า พระยอดฟ้า ยังทรงพระเยาว์หัวเมืองเหนือก็ไม่เป็นปกติ จึงปรึกษากับขุนนางว่าจะให้ขุนวรวงศาธิราชว่าราชการแผ่นดิน จนกระทั่งพระยอดฟ้าทรงเจริญพระชนมายุเหล่าขุนนางก็เห็นชอบด้วย เมื่อขุนวรวงศาธิราชขึ้นครองราชย์แล้ว ก็สถาปนานายจันทร์ผู้เป็นน้องชายที่อยู่บ้านมหาโลกขึ้นเป็นพระมหาอุปราช แล้วนำพระยอดฟ้าไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญา ส่วนพระศรีสินพระราชโอรสอีกพระองค์ ซึ่งในขณะนั้นมีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา ทรงชุบเลี้ยงไว้ หลังจากการครองราชย์ของขุนวรวงศาธิราช ก็มีกลุ่มขุนนางผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับการครองราชย์นั้น นำโดยขุนพิเรนทรเทพ ต่อมาคือสมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้ร่วมกันวางแผนจับขุนวรวงศาธิราชปลงพระชน โดยวางแผนหลอกล่อให้ขุนวรวงศาธิราชว่ามีช้างเผือกติดพเนียด หากขุนวรวงศาธิราชเสด็จไปคล้องช้าง ก็จะเกิดบารมีสิทธิธรรมในการครองราชย์ ต่อมาเมื่อถึงวันที่เสด็จทางชลมาศตามลำคลองสะบัว เพื่อไปคล้องช้างเถื่อนที่พเนียดช้าง วัดซองที่ย่านหัวรอ ฝ่ายขุนพิเรนทรเทพเองก็นำกำลังดักซุ่มที่คลองบางปะหมอ เมื่อขบวนเรือล่องมาถึงบริเวณปากคลองสะบัว ที่บรรจบกับคลองบางปะหมอ ปัจจุบันคือวัดเจ้าย่า ก็มีการสกัดจับขุนวรวงศาธิราชกับนางพญาแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์ พร้อมด้วยบุตรปลงพระชนเสีย แล้วนำพระศพไปเสียประจานที่วัดแร้ง แล้วจึงไปทูลเชิญพระเทียนราชา ซึ่งผนวดอยู่ที่วัดราชประดิษฐาน ลาสิกขาบทมาครองราชย์เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ประวัติการสร้างวัดเจ้าย่ามีความเป็นมาอย่างไรไม่ปรากฏหลักฐานเนื่องด้วยไม่มีเอกสารฉบับใดกล่าวถึง แต่เมื่อพิจารณาลักษณะทางศิลปกรรมของซากโบราณสถานที่เหลืออยู่และจากการขุดแต่งออกแบบเพื่อการบูรณะเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พอจะสันนิษฐานได้ว่าวัดนี้น่าจะสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น และคงได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อมาจนถึงสมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วถูกทิ้งร้างไประยะหนึ่ง สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าที่สร้างมาก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง คงมีการบูรณะมาตลอด ภายในวัดมีอาคารแบบตะวันตก เป็นอาคารสองชั้น ชั้นล่างเป็นใต้ถุน หอระฆังทรงปาง ส่วนบนทำเป็นพระปรางห้ายอด เจดีย์ประธานที่อยู่อีกฝั่งถนนเป็นเจดีย์ทรงระฆัง เดิมคงมีองค์เดียว แต่มาเพิ่มเป็นสี่องค์ภายหลัง เพราะมีร่องรอยพอกปูนเพิ่ม เชื่อว่าที่วัดนี้เองที่ได้จับขุนวรวงศากับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์สำเร็จโทษ มีการสันนิษฐานเกี่ยวกับพระชาติกำเนิดของท้าวศรีสุดาจันทร์ ว่าสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์อู่ทอง โดยอาจสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระรามราชาธิราช ที่เสียราชสมบัติแล้วถูกส่งไปอยู่เมืองปทาคูจาม ข้อสังเกตว่าราชวงศ์ดังกล่าวอาจถูกละเว้นไว้ในฐานะที่เป็นต้นตระกูลศักดิ์สิทธิ์ ผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ดังกล่าวจึงได้รับการเลี้ยงดูสืบมาให้มาทำหน้าที่สำคัญในราชสำนัก ซึ่งสอดคล้องกับจดหมายเหตุให้ข้อมูลเกี่ยวกับขุนวรวงศาธิราชที่เดิมเป็นพนักงานเฝ้าหอพระมาก่อน ว่าเป็นหมอผีมีหน้าที่อ่านแปลหนังสือพงศาวดารของต่างประเทศ ให้แก่พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขุนวรวงศาธิราชและรวมไปถึงท้าวศรีสุดาจันทร์ที่มีศักดิ์เป็นญาติไม่ได้มาจากตระกูลชั้นต่ำแต่เป็นระดับผู้รู้และอยู่ในฐานะระดับปุโรหิตที่มีหน้าที่เกี่ยวกับพระราชพิธีในราชสำนัก